เส้นทางแห่งศรัทธากลายเป็นเส้นทางที่ก่อให้เกิดรายได้จำนวนมหาศาลนะครับ ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นตามมาจากการจัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี วันนี้ไทยรัฐนิวส์โชว์พาคุณผู้ชมไขปมขัดแย้งที่เกิดขึ้นติดตามจากรายงานพิเศษครับ
มันเหมือนมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง พยายามที่จะบิดเบือนประเพณีแล้วมองให้มันเหมือนสถานการณ์ว่าคณะสงฆ์ทะเลาะกัน แต่เอาก็จริงๆถ้าเราเจาะลึกเข้าไปในตัวแล้วเนี่ย มีพระครูวิโรจน์องค์เดียวที่มีความเห็นต่าง นอกนั้นคณะสงฆ์ทั้งอำเภอคิชฌกูฏแล้วก็ทั้ง8วัดเนี่ยไม่ได้มีความเห็นต่าง เพราะเรายังยึดมั่นว่าประเพณีเก่าก็ทำมาอย่างไงเราก็ถือปฏิบัติอย่างนั้น เช่น
คำบอกเล่าของพระอาจารย์พร้อมหลังจากเกิดปัญหาก่อนที่จะจัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทณยอดเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2558 ระบุว่าในอดีตที่ผ่านมาวัดกระทิงในยุคของหลวงพ่อเขียนเจ้าอาวาสอยู่ในขณะนั้นจะเป็นวัดหลักในการยื่นหนังสือถึงกรมอุทยานแห่งชาติร่วมกับอีก8วัดในอำเภอเพื่อขออนุญาตจัดงานนี้ขึ้น
ในยุคนั้นเนี่ยคนเริ่มขึ้นเยอะมากก็เลยจำเป็นต้องทำโครงการพุทธอุทยานขึ้น ในขณะนั้นมีอยู่พระที่อยู่ในพื้นที่ใส่ชื่อเข้าไปเป็น9วัดด้วยกัน แล้วโดยมีหลวงพ่อเขียนเนี่ยเป็นประธาน ให้ตั้งชื่อโครงการนี้ว่าโครงการที่พักสงฆ์วัดกระทิงใช้พื้นที่ให้ถูกต้องตามกฎหมาย แต่จะมีข้อที่6เขาจะระบุไว้เลยเพื่อจัดงานประเพณีงานนมัสการพระบาท
แต่หลังจากหลวงพ่อเขียนมรณภาพเมื่อปลายปี 2555 ทำให้เจ้าอาวาสวัดกระทิงรูปใหม่ได้เสนอจัดงานต่อกรมอุทยานเพียงวัดเดียวแต่กรมอุทยานไม่อนุญาตอีกทั้งยังเกิดการร้องเรียนด้านบริหารการจัดการหลายอย่างจนเป็นเหตุให้คณะสงฆ์จังหวัดเข้ามาตรวจสอบบัญชีการใช้จ่ายของวัดและให้เจ้าอาวาสออกจากตำแหน่งจุดนี้เองกลายเป็นรอยร้าวระหว่างวัดกระทิงและคณะสงฆ์รวมถึงชาวบ้านที่สนับสนุนทั้งสองฝ่าย
จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนะถ้าเราจะพูดกันเนี่ยท่านเหมือนกับดื้ออยู่ เพราะว่าท่าน เมื่อพบมูลความผิดคณะสงฆ์พิจารณาแล้วเนี่ยมีการตั้งกรรมการเข้ามาตรวจสอบทั้งหมดพบมูลความผิดจริงเนี่ย หลวงพ่อจังหวัดก็ได้ดำเนินการทอดถอนท่านออกจากตำแหน่งไปแล้ว ทั้งเจ้าอาวาสและก็เจ้าคณะตำบล แต่ปัจจุบันรักษาการองค์ใหม่เนี่ยยังเข้าวัดไม่ได้เพราะเขาพยายามใช้ลักษณะเหมือนกับประชาชนมาบล็อกอะไรต่างๆเข้ายังไม่ได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังนายไพฑูรย์ตั้งใจซื่ออดีตลูกศิษย์ของหลวงพ่อเขียนซึ่งเป็นตัวแทนของวัดกระทิงที่เข้ามาช่วยเจรจาให้เรื่องทั้งหมดนี้ยุติลงและสามารถจัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทในปีนี้ได้ซึ่งนายไพฑูรย์บอกว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกเพราะเรื่องนี้ได้ยุติลงแล้ว ขณะที่รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีที่เป็นอีกหนึ่งคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจบลงได้ส่วนหนึ่งก็เพราะอดีตลูกศิษย์ของหลวงพ่อเขียนรายนี้ที่เข้ามาเป็นตัวกลางช่วยเจรจาทั้งสองฝ่ายและได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อย
บุคคลคนเดียว ที่คุยแล้ว สามารถคลี่คลายคือ นายไพฑูรย์ซึ่งเป็นอดีต ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเขียนทางท่านผู้ว่าก็เรียก คุยกันเมื่อคุยกันก็คุยกันรู้เรื่องเข้าใจ เพราะ คุณไพฑูรย์เนี่ยเขาเคยทำงาน ในส่วนของการจัดงานมาก่อนเขารู้ระบบงานทุกระบบ ดังนั้นจึงคุยกันเข้าใจได้ง่าย ดังนั้นก็ได้ข้อยุติ
งานนมัสการรอยพระพุทธบาทในปีนี้ทางคณะสงฆ์ทั้ง9วัดที่เคยร่วมจัดงานเขาคิชฌกูฏได้แต่งตั้งให้หลวงปู่นงวัดทุ่งตาอินเป็นประธานที่ปรึกษาเพื่อดูแลทั้งหมดพร้อมทั้งให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อบริหารการจัดการเพื่อความโปร่งใส
เราไม่ได้ทำโดยลำพังคณะสงฆ์เราก็จะเปิดโอกาสให้ ทางท้องที่ท้องถิ่นได้เข้ามาร่วม ในการบริหารงานเพื่อความชัดเจนเพื่อความโปร่งใสในการตรวจสอบซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วตอนนี้ก็งานก็เดินไปด้วยดีไม่มีปัญหาสะดุดในภายในนะ
สำหรับงานนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏปีนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาและจะไปสิ้นสุดในวันที่ 19 มีนาคมที่จะถึงนี้ท่ามกลางความโล่งใจของบรรดาเหล่าพุทธศาสนิกชนและทุกคนก็หวังว่าความขัดแย้งทั้งหมดจะได้รับการแก้ไขโดยจะไม่เกิดขึ้นอีกในปีต่อไป พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน